พี่ต้อม ผมว่าชุดพี่ดูแปลกๆนะเนี่ย พี่เต้นอะไรเนี่ยพี่เต้นแบบไหนเนี่ย
อ๋อเต้น popping ครับเลย
มันเหมือนเบรกแดนไหม
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันใช่ไหม
ครับผมคล้ายๆกัน
ลักษณะคล้ายๆกัน
เบรกแดนนี่จะมีท่าบนกับท่าล่าง
อ๋อ
ท่าบนนี่ก็คือเต้นเป็น
อ๋อท่าล่างอ่ะ
แต่ท่าล่างนี่คือหมุนหมุนเหมือน B-boy สมัยนี้ครับ
อ๋อนั่นคือท่าล่าง พี่ต้อมหนวด
สวัสดีครับ
พี่ต้อมหนวดมาเต้นโชว์
เต้นโชว์อ๋อ
เพื่อนพี่กุ้งจะเปิดร้าน
เพื่อนร้านอะไร
กาแฟ
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟต้องใช้มีเต้นอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
มี
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็จะไปโชว์เต้นแต่ไม่ใช่เต้นธรรมดาเป็นเต้นเรืองแสง
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นผมเห็นว่าพี่มีเต้นอะไรเบรกแดนโชว์หน่อยได้ไหม
ท่าบนเหรอ
โอ้ โห
เฮ้ย เคยเมื่อก่อนเคยแบบนี้
เอออันนี้พี่ เออ
แสดงว่าเต้น popping ได้เหมือนกัน
เออเหรอ เออ popping นี่มันมาจากไหน popping
popping นี่จริงๆแล้วมันเป็นท่าเต้นครับกระตุก
กระตุกหน่อยกระตุกหน่อยอ๋อ
ร่างกายครับผม
popping นี่ดูสักหน่อยได้ไหมไอ้ popping อะไรเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว popping เออ โอ้ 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 ตอนเด็กพี่เคยโดนไฟช็อตไฟดูดอะไรไหม
อ๋อไม่เคย เหมือนปลาไหลโดนทุบไง
เฮ้ยแต่ผมว่ามันคล้ายๆของไมเคิลแจ็คสันนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะไปเต้น
แต่เรืองแสงไอ้เรืองแสงนี่คือยังไง
อ้าวก็เหมาะไง
ใส่สีสะท้อนแสงเนี่ย
อ๋อเป็นชุด
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะ
เป็น LED ครับเป็น LED
LED
ครับผมซึ่งผมประดิษฐ์เองประดิษฐ์เองประดิษฐ์เอง
อ๋อติดไฟพี่ประดิษฐ์เองเลยเหรออ๋อนี่ก็มีไฟอยู่ในตัวนี้
มีไฟในตัวครับ
อ๋อ
เหมาะกับงานเปิด ร้านกาแฟของเพื่อนพี่กุ้ง
ทำไมวะ
ชื่อร้านเขาสว่างคาเฟ่ เดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหม
ได้ครับ
เออขอชมก่อนนะ
ขอชมก่อนได้ไหม
จะว่าจะซื้อไม่ซื้อ
ว่าซื้อไม่ซื้อ
โอเคครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ห้องแก้วที่ตบมือเอาเลยอ่ะ
อยากได้มืดกว่านี้ไหม
อันอีกนิดนึง นั่นไง ตื้อเลยแค่ตอนนี้เอาเลยมา
โอเค
โอ้
เฮ้ย
โอ้ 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 โอ้สวยแก้วสวยแก้ว เออสวยแก้ว โอ้ โอ้โห
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
เฮ้ยสวยดีแก้วสวยดี อ้าว
오빤 강남스타일. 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 오빤 강남스타일.
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้เหมาะเอาไปโชว์เลย
ได้นะพี่นะ
สว่าง
โอ
ได้
คาเฟ่
้สว่างคาเฟ่แต่ต้องบอกกุ้งก่อนเปลี่ยนตึ๊ดตือคาเฟ่
เอาเป็นตึ๊ดคาเฟ่
เต๋อ
เราเอาพี่เขาไปเต้น
เอาพี่ก็ไปเต้นเต้นได้กี่ชั่วโมง
เต้นได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
แบตหมดใช่ไหม
ไม่ตายก่อน
นึกว่าแบตหมดไม่ใช่ผมตาย
แต่เรื่องเต้นไม่ต้องห่วงพี่เขา
ทำไม
พี่เขานี่เป็นแดนเซอร์ของเจเจตลินนะครับขอโทษ
จริงหรือเปล่า
มีเจด้วยทัดด้วย
ไอ้พวกเท้าไฟแต่ก่อนนี่
อ่ะฮะ
คือพี่เต้น
ผมเป็นคนออกแบบท่าเต้นให้กับทัด
อ๋อ
โอ้ พี่เดี๋ยวลองนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมให้พี่กุ้งมาดูเจ้าของงานเดี๋ยวให้เขามาดู
ได้ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคโอเคไป
เฟอร์บี้เฟอร์บี้เฟอร์บี้
นี่ น้องเฟอร์บี้
ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม
เฮ้ยวันหลังก็ไปโชว์ในรายการ
เจ๋วจริงๆเจ๋วจริง
อ๋อเหรอ
เอามีอะไรเนี่ย
ๆเฟอร์บี้ไง
เอาเหรอ
นี่
ที่เขาฮิตกันเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวนี้เล่นเฟอร์บี้เหรอ
ซื้อมาให้สาวๆโอ้ยสาวก็อยากได้นี่
ฮะ ซื้อมาอะไรวะ
ราคากันเอง 8,000
ไอ้นี่8,000เลยเหรอ
ไหนให้บอก 4,000 5,000 เนี่ยเหรอ
เออ
เฮ้ยนั่นมันธรรมดานี่ Limited Edition
limited เหรอ
Limited ดิ
เล่นไงวะไม่เห็นมันดังเลย
โอ้ย
อย่าโดน
นี่สาวๆเขาสั่งมา
แล้วต้องไงอ่ะต้องไงอ่ะ
เออแล้วมันเล่นยังไง
ก็ไม่รู้ดิก็ยังไม่ได้เปิดเลยอะเฟอร์บี้เป็นไงเฟอร์บี้
อ่ะไทย ที่เขาพูดกันไงที่เขาพูดกันเนี่ย
เฟอร์บี้
เออ
โอ้โหเฟอร์บี้นี่ของอาก็มี
เฮ้ย
อามีเหรอ
แพงนะ
8,000 เลยนะ
เออ
นี่ตัวเนี้ย
อันนี้รุ่นอะไร
ริม
Limited Edition
ใช่
ของอานี่ Unlimited Edition
จะบ้าเหรอ
มีไม่มีไหน
มันมีแต่ limited edition มี unlimited edition คืออะไร unlimited
ก็คือว่าผลิตเรื่อยๆเดินไปที่ไหนก็เจอ อาเรียกมันเลยดีกว่า
ฮะ
เฮ้ยเขาเดินไม่ได้ต้องไปหยิบมา
เขาเดินไม่ได้เขาเนี่ยเขา
ก็บอกแล้วของอาเป็นรุ่น Unlimited Edition
เอาเรียกดิ
เฟอร์บี้
โอ้ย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 
อะไร
อย่าดันแรงอย่าดันแรงสิ
เดี๋ยว เฟอร์บี้หรือลูกลิงจ๊ะ ให้คุยได้เหรอคุยได้อ่ะ
ถ้านางชอบใจเว้ย
คุยได
เห้รอ
เพราะเฟอร์บี้อาเนี่ยรู้ทุกเรื่อง
อ๋อจริงเหรอ
เหรอ
อ่ะคุยหน่อยคุยหน่อย
เฟอร์บี้เอ้ย
ได้
ถามอะไรตอบได้
ได้
ถามอะไรรู้
โล
ทุกชาติทุกศาสนารู้
โล
ผู้หญิงหรือผู้ชายรู้
โล
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เฟอร์บี้นี่กูมา เอาผมออกกูมาแล้ว อ่ะป้อนอาหารนี่
เออ
ใช่ไม่ต้องให้อาหารผ่านไอโฟน
ชอบกินอะไรมันชอบกินอะไร
ชอบกินส้มตำ
มีไหม
มันใช้ผ่านไอโฟนใช่ไหม
เดี๋ ยวเฟอร์บี้ชอบกินส้มตำเหรอ
เออ เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
โอ้โหส้มตำน้ำปลาร้าตัวอย่างนี้เลยโอ้โห
จริงอ่ะตอนมากเลย
นี่แหละ
ตรง
โอ้โห
มันทำที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฟอร์บี้ตัวนี้ดีมากอะน่ากังวลนะ
แสดงสีหน้าได้แสดงสีหน้าได้
เอา เนี่ยไอ้ตัวอื่นบี้ตัวของบี้สู้ไม่ได้น่ะ
ทำไมอ่ะ
เล่นสีหน้าไม่ได้
ตัวนี้ดีกว่า
ไม่สู้เลยไม่ได้ว่ะ
เป็นตัวตัวน่ะ กินไปถึงปากซอยอ่ะ
เดี๋ยว
แค่กินก็โอ้โหเหลือ
อะไร
เฟอร์บี้เขาไม่ได้ให้กันอย่างนี้เฟอร์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เขาต้องผ่านโทรศัพท์
บี้เวลาก็ให้อาหารก็ให้ผ่านไอโฟน
ผ่านไอโฟน
แก
เขาต้องให้ทางไอโฟน
้ว ผ่านไอโฟนจะหาได้ไง
เอา
เอาเหรอ
มันต้องอันนี้แหละอย่างนี้แหละ
เอาเหรอ
อ้าวกวักเรียกมือกวักเรียก มือกวักเรียก
อยาก
โอ้ยโอ้ย
เหม็นมากเลย
ป้อนอย่างนี้แหละ
ไม่อย่าเพิ่งป้อนเอาติดจมูกไว้ก่อนดีกว่าไหม
ช่วยนี่หมายถึงว่าถามกันสองคงใช่ไหม ว่าติดจมูกดีกว่าไหมไม่เอา
อ๋อป้อนผ่าน iPhone ก็ได้
ป้อนผ่านไอโฟนเขาต้อง
ป้อนอย่างเงี้ยผ่านไอโฟน
มีป่ะมีป่ะ
ป้อนผ่านไอโฟน
แต่ว่าเอาว่ามันยาก
ทำไมอ่ะก็กดเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่เนี่ย
มันจะยากได้ไง
กินบ้านในโฟนมันยาก
ก็ไอโฟน
เอาทำไมอ่ะ
ก็เป็นมันมีแอปอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็กดเอา
ก็เนี่ยมันทำอย่างเงี้ยเนี่ยมันยาก
ยากจริงๆยาก ไอ้ยากไม่เท่าไหร่ลำบากมาก
จะบ้าเหรอเขาป้อนเขามีแอปอยู่แล้วก็กดป้อนไม่ใช่เอาไอโฟนมาตักป้อนใส่ปากเขา
ไม่รู้
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้โอ้ เดี๋ยวดูสิ เลอะไปหมดเลย
มีหน่อยมีหน่อย
เฮ้ยอาหารมันเต้นได้ไหม
ได้
เต้นได้ดนตรีมา
มีคำสุขเข้า
เต้นดูเดือดจังวะ
กินพื้นที่อ่ะ
เต้นกินที่ยังเนี่ย
มันชอบใช้เนื้อที่ ชอบใช้เนื้อที่
เฟอร์บี้เขาต้องเต้นอยู่กับที่
รู้นี่
ที่มันเต้นแบบนี้
อะไรกันอ่ะ
นี่เฟอร์บี้ไงเฟอร์บี้
Unlimited Edition
นี่จะมีแขกมาบ้านเรา
อินเดีย
มาด้วย
ไม่ใช่ มีคนมาบ้านเบนซ์ปุญญาพรน่ะ เขาเดี๋ยวนี้เขาขายรองเท้า
ขายรองเท้า
ชื่อนี่เบวิลเบวิลรองเท้าเบวิลเดี๋ยวเจอน้องเขาเลยดีกว่า
ชวนมาบ้านเดวิล
เดวิล
เบวิลไงไปถามเขาเลย น้องเบนซ์
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้เพื่อนสวัสดีครับ
อะไร นี่น่ากลัวอะไรอ่ะนี่ขนาดอยู่ระยะห่างอย่างนี้
อะไรเรา
ตายไม่ยักรู้ว่าเฟอร์บี้มีแอปจู่โจมแบบนี้ด้วย นี่น้องเบนเข้ามายังไม่ทันตั้งตัวก็ถูกเฟอร์บี้นัวเนียจนขวัญหนีกระจาย เอางั้นพักให้น้องเบนตั้งหลักกันสักหน่อย แล้วค่อยกลับมาหากันต่อนะ